สงกรานต์แสนพิเศษเพราะคนไทย เทศกาลที่นักท่องเที่ยวรอคอย และเที่ยวที่ไหนก็ไม่ฟินเท่าประเทศไทยค่ะ
In so many countries around the world, New Year's is maybe a quick countdown, a quiet dinner, but here in Thailand, the locals bring the kindness, the energy, and the party, but they also bring tradition to their New Year, respecting the elders that are in their family by pouring water over their
เทศกาลสงกรานต์นะคะ ถือว่าเป็นเทศกาลที่ตราตรึงอยู่ในความทรงจำของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนทุกคนค่ะ ความสนุกสนานแล้วก็ประเพณีดีงามนะคะ ที่มีอยู่ในวัฒนธรรมไทยเรา ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่นักท่องเที่ยวพากันพูดถึง แล้วก็บอกเล่ากันไม่รู้จบค่ะ การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมนะคะ มีกันมาอย่างยาวนานนะคะ ทำให้หลาย ๆ ประเทศก็มีเทศกาลน้ำค่ะ เพื่อเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ เหมือนกันกับที่ประเทศไทยเลย โดยการเฉลิมฉลองปีใหม่ในประเทศต่างๆนะคะ ก็จะเรียกแตกต่างกันไปค่ะ ทั้งโจชนามทเมยในกัมพูชานะคะ ปีใหม่ในลาวค่ะ ปีใหม่สิงหลในศรีลังกา สงกรานต์ในประเทศไทย ตะจานในพม่า สังเกตในรัฐอรุณาจัลประเทศ และอัสสัมของอินเดียค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเทศกาลพรมน้ำใน สิบสอง ปันนา แล้วก็บางส่วนของเวียดนามอีกด้วยนะคะ แต่ว่าพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าที่เล่ามาทั้งหมด สงกรานต์ประเทศไทยถือว่าเป็นเทศกาลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากที่สุดค่ะ ในบรรดาทุกประเทศที่จัดเทศกาลสงกรานต์นะคะ โดยในโซเชียลนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งเขาออกมาพูดถึงความพิเศษของสงกรานต์ในประเทศไทยค่ะ เขาบอกว่าสงกรานต์นี้คนในพื้นที่คือผู้ที่ทำให้เทศกาลนี้พิเศษขึ้น พวกเขาคือหัวใจของสงกรานต์และปีใหม่ ในหลายประเทศทั่วโลก ปีใหม่อาจจะเป็นการนับถอยหลังอย่างรวดเร็ว มีมื้อเย็นอันเงียบสงบ แต่ว่าที่นี่ประเทศไทย คนในพื้นที่นำความมีน้ำใจมาให้ ความสนุกสนานเบิกบานอย่างล้นเหลือ และมีปาร์ตี้ ทั้งหมดรวมอยู่ในประเพณีปีใหม่ที่เกิดขึ้น การเคารพผู้อาวุโสที่อยู่ในครอบครัว ด้วยการรดน้ำบนมือเพื่อขอพร แล้วไม่เพียงแต่การต้อนรับนักท่องเที่ยวเท่านั้น พวกเขายังทำให้บรรดานักท่องเที่ยวเปียก แล้วก็ผูกมิตรกับนักท่องเที่ยวได้ด้วย ต่อให้คุณไม่เข้าใจเทศกาลนี้เลย พวกเขาก็ยินดีต้อนรับ ใครที่เพิ่งจะมาเยือนประเทศนี้ พวกเขาก็เล่นด้วย ฉีดน้ำให้หมด เปียกอย่างทั่วถึงกันหมด แล้วก็ทำให้ได้เพื่อนใหม่ ซึ่งนี่ก็คือวิธีการต้อนรับผู้ที่เดินทางมาเยือนดินแดนแห่งรอยยิ้มนี้ ต้อนรับด้วยจิตวิญญาณที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมถึงเย็นสบายเมื่อมาถึงที่นี่ในช่วงสงกรานต์ แม้เห็นฝรั่งเขานั่งอวยประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เห็นกับตานะคะ ทางเราเลยจัดมาให้อีกคลิปหนึ่งค่ะ
I keep talking about the morning vibes at the park, and this is exactly why.
Come down, come down,
Come down.
Come on.
ใช่สงกรานต์ Songkran. Yeah. <laughs>
New Year.
Uh, hello.
Thai New Year.
Yes, Songkran. Songkran.
คลิปนี้นะคะฝรั่งเขาเห็นกลุ่มคนไทยค่ะ จัดงานสงกรานต์กันอยู่ที่สวนสาธารณะก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ คนไทยทำอะไรกัน ยืนดูอยู่ดีๆ ถูกชวนให้เข้าไปรำในขบวนซะอย่างนั้นค่ะ รำจบเหนื่อยไม่ยอมให้กลับบ้านอีก เรียกมามามากินข้าวด้วยกัน มีหลายอย่างให้กินเลย ชายหนุ่มคนนี้นะคะเขาก็อยู่ง่ายกินง่ายค่ะ ก็กินทุกอย่างอยู่ในจานเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
Strong นะ What, pet, pet, เผ็ด pet, pet guy?
อ๋อโอเค And then you select any one, eh, any kind you want, you can
ขอบคุณ ครับ I can have a look.
uh, you can
Okay, ขอบคุณครับ Thank you. Yeah. Thank you ครับ <laughs> สวัสดีครับ
Eh, this is the spaghetti.
Spaghetti, try.
You can mix, mix, mix.
Yeah, okay. ขอบคุณครับ Oh, what one is this? นิดหน่อย
Spicy, not spicy นะ
I don't know about that. Okay.
Okay, salad.
<laughs> Okay.
This is very good. Better because this is very spicy นะ
Sure. Okay, ครับ
Nice spicy. Try, try, try.
Thank you, ครับ Thank you.